สวัสดีครับ ก็เมื่อกี้ผมเกริ่นไปแล้วนะครับว่าจะมาพูดเรื่องสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับของพีทาโกรัส นะครับ มาดูกันว่าพีทาโกรัสคิดค้นอะไรที่เป็นวิวัฒนาการในในยุคของเขานะครับ เพราะว่า สามเหลี่ยมมุมฉากที่เขาคิดเนี่ยก็นำมาใช้เกี่ยวกับการสร้างพวกวิหารพวกมหาวิหารต่างๆนะครับ เพราะเขาเป็นคนกรีซนะครับ ทีนี้มาดู ทฤษฎีสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ จริงๆพีทาโกรัสเป็นคนคิดค้นอะไรได้หลายๆอย่าง แล้วก็เป็นนอกจากคิดค้นแล้วก็เป็นคนรวบรวมนะครับ รวบรวมพวกวิวัฒนาการ ทางด้านคณิตศาสตร์ เนื่องจากว่า เขาเกิดในยุคก่อนคริสตกาลประมาณห้าร้อยปี เพราะฉะนั้นในยุคนั้นเนี่ย คนที่รวบรวมวิวัฒนาการต่างๆนะครับ ทั้งเรื่องลำดับอนุกรม เรื่องเลขาคณิตเบื้องต้นอะไรเองก็ตามเนี่ยนะครับพีทาโกรัสก็จะเป็นคนหนึ่งที่ มีคุณูปการเกี่ยวกับทางด้านคณิตศาสตร์ ที่สำคัญคนหนึ่งดังนั้นก็อันนี้เป็นเพียงแค่ส่วนเดียวนะครับ แต่เพียงแต่ว่า เรื่องนี้มันทำให้ผู้ปกครองเนี่ย ได้ยินชื่อเขาเยอะขึ้นนั่นเองนะครับ มาดูกันนะครับ ในสามเหลี่ยมนะครับ อันนี้คือรูปสามเหลี่ยม พีทาโกรัสค้นพบว่า ในสามเหลี่ยมเนี่ยครับ ถ้าเราให้ด้านยาวสามด้านยาวสี่ นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นห้า เขาจะได้ว่ามุมนี้จะเป็นมุมฉากนะครับ มุมนี้จะเป็นมุมฉาก นะครับ สามแล้วต่อด้านนี้ออกมานะครับ ให้ยาวเท่ากันสาม สามคูณสามได้เก้านะครับ อันนี้คูณได้เก้า สี่คูณสี่ได้สิบหก ห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้านะครับ เขาพบว่าเอาเก้า บวกสิบหก เท่ากับยี่สิบห้าพอดีเลย นะครับ ถ้าเกิดจำนวนสองจำนวนนี้บวกกันได้อีกจำนวนหนึ่งแสดงว่าสามเหลี่ยมนี้เป็นสามเหลี่ยมอะไรครับ สามเหลี่ยมมุมฉากนั่นเอง นะครับ แสดงว่าถ้าเราวาดสามเหลี่ยม นะครับวาดสามเหลี่ยม ให้ด้านนี้ยาวสามด้านนี้ยาวสี่ด้านนี้ยาวห้า นะครับ มุมนี้จะเป็นมุมฉากทันทีนะครับ ก็เขาเรียกกันว่าบทกลับพีทาโกรัสก็คือ สามกำลังสองบวกสี่กำลังสองเท่ากับห้ากำลังสองสามเหลี่ยมนั้นเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก ทีนี้พีทาโกรัสก็ใช้สมบัตินี้ในการ มาดูว่าสามเหลี่ยมมุมฉากมีหน้าตาแบบไหนอีกนะครับ ก็มี ห้ากำลังสองได้ยี่สิบห้า สิบสองกำลังสองร้อยสี่สิบสี่นะครับ บวกกันได้หนึ่งร้อยหกสิบเก้าซึ่งมันเท่ากับสิบสามกำลังสองพอดี แสดงว่าเราสามารถวาดสามเหลี่ยมมุมฉากที่เป็นห้า สิบสอง สิบสามแบบนี้ได้ นะครับ ถ้าด้านนี้ยาวห้าหน่วย ด้านนี้ยาวสิบสองหน่วย ด้านนี้ยาวสิบสามหน่วย มุมนี้จะเป็นมุมมุมฉากนะครับ แล้วก็ค้นพบว่า เจ็ดกำลังสองบวกยี่สิบสี่กำลังสองเท่ากับยี่สิบห้ากำลังสองแสดงว่าถ้าเราวาดด้านนี้ยาวเจ็ดหน่วย ด้านนี้ยาวยี่สิบสี่หน่วย ด้านนี้จะยาวยี่สิบห้าหน่วย และเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก นะครับ ก็ พยายามจะดูว่า เราสามารถวาดสามเหลี่ยมมุมฉากอะไรได้บ้าง นะครับ แต่ตัวหนึ่งที่พิเศษ นะครับ ที่พีทาโกรัสเจอก็คือ ถ้าเกิดสร้างสามเหลี่ยมมุมฉากขึ้นมา โดยให้ด้านนี้ยาวหนึ่งหน่วย กับด้านนี้ยาวหนึ่งหน่วย แล้วตรงนี้ให้เป็น x ถูกไหมครับ จากสมบัติพีทาโกรัสก็คือหนึ่งกำลังสองบวกหนึ่งกำลังสองจะต้องเท่ากับ x กำลังสองตามที่เขียนไว้ เห็นไหมครับหนึ่งกำลังสองบวกหนึ่งกำลังสองเท่ากับ x กำลังสอง หนึ่งคูณหนึ่งนะครับจำนวนกำลังสองคือ จำนวนที่อยู่ในรูปของการคูณ ตัวมันเองเหมือนกันนะครับ เหมือนกันคูณกัน เราเรียกว่าจำนวนกำลังสองนั่นเอง นะครับ หนึ่งบวกหนึ่งได้สองเห็นไหมครับ เราแล้วค้นพบว่า จำนวนที่ยกกำลังสองแล้วได้สองในโลกนี้ไม่มีถูกไหมครับ ที่เหมือนกันนะครับจำนวนที่เหมือนกันสองตัว นะครับ แล้วก็คูณกันได้สอง นะครับ ในโลกนี้ไม่มี ดังนั้นเนี่ยกำหนดครับ กำหนดอะไรครับกำหนด square root นะครับ ภายหลังนะครับ ภายหลังยุคพีทาโกรัสมาแล้วนะครับ ก็ ตอนที่พีทาโกรัสค้นพบเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าตอนนั้นเขาเรียกว่าอะไรนะครับ แต่ว่าตัวนี้คือกำหนดขึ้นมาภายหลังว่า root สองคูณ root สองเท่ากับสอง นะครับเราก็ ท่านผู้ปกครองหลายคนก็เริ่ม เคยได้ยินจากลูกเนาะ พูดคำว่า root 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 ไม่เคยรู้มาก่อนมันคืออะไรเนาะใช่ไหมครับ มันคือจำนวนที่เหมือนกันหน้าตาแบบนี้นะครับ root สอง root สองคูณแล้วได้สอง เห็นไหมครับ เพื่อกำหนดให้มันมีจำนวนที่เหมือนกันสองตัว เห็นไหมครับ จำนวนที่เหมือนกันสองตัวคูณแล้วได้สองจำนวนนั้นเราเรียกว่า root สอง นะครับ ผมก็จะจบเรื่อง square root ไว้แค่นี้ก่อน เพื่อให้ท่านผู้ปกครองรู้จัก square root นิดนึงก่อน นะครับ ว่ามันเกี่ยวเนื่องกับสามเหลี่ยมมุมฉาก แล้วเดี๋ยวใน part ต่อๆไปผมจะมาพูดเรื่อง square root ให้ละเอียดขึ้นนะครับ จะได้เข้าใจกัน โดยละเอียดโดยทั่วๆนะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ